นี่นะครับ แมลงลง เอ๊ะ มีกัดยอดกัดใบบ้างครับ
ไม่ว่าตัวดูด
เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ
เพี้ยไฟลายแดงแง่แง่
นี่เพี้ยไฟใช่ครับนี่อย่างเงี้ยอย่างใบอย่างเงี้ยครับ ใบเพี้ยไฟเนี่ย
ใช่ใช่มันลน
จะหงิกย่นเหี่ยว
เนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีใบร่วงเพราะว่าอยู่ๆยอดก็แห้งไปเลย ถ้า ตอนนี้ฝ้ายราด
อืม
อันนี้เชื้อราไว้
<coughs> ถ้าอย่างเพี้ยไฟพวกนี้เนี่ยเราจะใช้ยาตัวไหนที่จะเอามันอยู่เลย
ใช่
ถ้ามันหนักมากเนี่ยครับของผมเนี่ยมียาเคมีแต่ว่าเป็นเคมีที่ปลอดภัยนะกับคนกับสัตว์ไม่ใช่ยาร้อนครับเป็นกลุ่มเย็นแต่ยาอินทรีย์ก็มี
ได้อยู่
ยากลุ่มฆ่าไข่กับตัวอ่อนนี่ผมจะใช้ยาอินทรีย์เลยคือตัดวงจรเดือนละครั้งครับ ฆ่าไข่คือแมลงทุกตัวเพี้ยหนอนไรล้างหมดเลย
เนี่ยเขาจะเข้ามาไข่อยู่เนี้ย
ครับ
ตามเนี้ยตามเนี้ยเนี่ย
เนี่ยที่เราส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาคือเจอตัวนี้
ใช่
ครับผม
ถ้าเจอตัวนี้แล้วมันจะเริ่ม
ใช่ ใช่
มันจะกัดจนใบร่วงครับ
บานไปแล้วก็จะ นั่น
อันนี้เพี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยง
จะลงไปถึงราก
ไฟลายแดง
ครับ
ของผมก็เจอ
เพี้ยไฟลายแดง
แล้วก็มีลายแดงด้วยถูกไหมครับแต่ลายแดงนี่ต้องใช้ยาฆ่าลายแดงอันนี้มีให้ครับเป็นยาเย็น โอ้แต่ต้นของพี่ฝ้ายก็สูงนะ
ของฝ้ายตัวนี้ครึ่งถ้าเดือนธันวาใน2 ปีเต็ม
ครับผม เราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับ
ปัญหาอันดับหนึ่งคือ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นอินทรีย์กันหมดครับ
ที่นี่ฝ้ายที่ฝ้ายใส่อินทรีย์นะคะ
ครับผม
อินทรีย์ ก็ม
เพราะอินทรีย์มันโตเร็วนะกับทุเรียนกับไม้ผลเนี่ยครับ
ี
อินทรีย์ผมรู้สึกเลยเห็นจากลูกค้าหลายๆคน
วันนั้น
โตไวกว่าเยอะ
เนี่ยตรงโนอื่นปีที่แล้วที่กำนัน รอดตาย
ของพี่ฝ้ายทั้งหมดนี่ประมาณกี่ต้นนะครับ
500 กว่า
500 กว่าต้นนะครับ
500ค่ะใช่แต่ต้นเล็กนะไอ้นอก216ต้นที่ไม่ได้ยอดมา1 ปีแหละตายเป็นทั้งแผง
ครับผม
ว่าจะไม่นับแล้วนะ
อันนี้เป็นผสมผสานด้วยนะครับ
นับศพอย่างเดียว
โอ้โหยาวไปนู่นเลยนะครับ
ค่ะ
ปลูกยาวไปเลยลึก
เป็นกิโลหรือมั้ง
เดี๋ยว
เนี่ยคือฝ้ายไม่ได้ใส่บูท
ครับ
ไม่แต่งเก่งขนาดนี้ที่กำลังได้ไหม
เดี๋ยวเนี่ยแต่งกิ่งสวยเลย
นี่ถามประสบการณ์
นี่โอเคครับแต่งกิ่ง
ถามประสบการณ์เลยในการแต่ง
แต่ว่า พี่ฝ้ายอะแต่งกิ่งไอเนี้ยแต่งกิ่งลำต้นอะโอเคแล้วครับแต่ว่าไอชุดใบเนี่ยเอาตรงนี้ไว้สักหน่อยก็ดีครับ
โอเคค่ะ
จะได้ให้มันช่วยสะสมอาหารเยอะหน่อย
โอเคได้
จะได้เลี้ยงอาหารเยอะๆครับ
ระดับนี้อาจารย์
โอเคได้
ครับผม ไอตรงนี้เราปล่อยไว้ได้ครับแต่ว่าระดับปลายใบก้านใบเนี่ยให้เยอะขึ้นนิดนึง
ไว้โอเคค่ะได้
ให้มันสะสมอาหารนิด
แต่ไม่
ค่ะ
นึง
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็แอบแต่งแล้วนี่ พอเจอพุ่มๆหน่อยก็จับแต่งเลยนะ
โอ้
สวยงาม
นี่คือ นี่แหละไอ้ที่แต่งไว้ที่แล้ว
นี่ครับตาข้างจะเห็นเป็นอย่างนี้
ใช่ นี่แหละปี216ต้นปีหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่ไปไหนเลยแปลงคือไม่ได้ถอดยอดเลย มีแต่จะตาย
อ๋อนี่ไงที่นิ่งๆไปเลย
นี่คือตัวที่เขาสมบูรณ์เนี่ยคือเป็นอย่างนี้ขนาดนี้
อ้าวนี่คือนิ่งนะครับ
มันนิ่ง
นิ่งเลย
แบบนี้จะเยอะถูกไหมพี่ว่าครับ
ใช่ เยอะมาก ทั้งแปลง
อืม
แล้วก็มีแปลงตัวเนี้ยที่ป้ายปลูก ที่ป้ายปลูกฝั่งนี้นะคะ
ครับ
200กว่าต้นไม่รู้สองเท่าไหร่จำไม่ได้200หน่อยๆมันปลูกได้3 เดือนแล้ว
ครับผม
เมื่อ27 3 เดือนเต็ม90 วัน
ถ้ามีการจัดอบรมอยากให้เอายาติดมา
ได้ครับ
เพราะว่าไปยังไงเที่ยไฟอะไรแดงอะไรที่ลงแล้วยอดหงิกเนี่ยคือ
ใช่ใช่
ครับ
ตัวนี้มัน
ปัญหา
เจอปัญหากับพวกเรามาก
เดือนหน้าครับอาจารย์
มันอย่างนั้นท็อปลง
ได้เดือนหน้าเลยเดือนหน้าเลยก็ได้ครับ
นั่นนะคะอาจารย์
เดี๋ยวจัดให้
ครับผม
เห็นไหมนั่นลักษณะนั้นเลย
อ๋อโอเคครับ แต่ต้นที่เขาไม่โดนกระทบมากนี่เขาก็เป็นพุ่มสวย
ตัวนี้ไฟเพิ่งซ่อม
อันนี้อ๋อนี่เพิ่งซ่อมไปเลยใช่ไหมนึกว่ามันโตรุ่นเดิมเลย
ตัวนี้ก็ไม่ซ่อมตัวนั้น ตัวนี้ไม่ตัวนี้ก็โดนแหละ แต่เขาก็ น้ำที่ไฟตอนนั้นมันเป็นน้ำนั้นด้วยเป็นกรดเป็นด่างเยอะ
ที่เราอยากได้คือหนึ่งยาบำรุงใบ
ครับ ครับผม
ทำให้ใบทำยังไงให้ใบมันใหญ่มัน
ใบมันอ้วนมันอวบมันใหญ่
ให้มันมีความสมบูรณ์กับ
ครับ
ยอดนี้ยอดงออย่างเงี้ย ที่ตัวแก้นี่คือตัวเนี้ยคือเราอยากได้
อืม
ใช่
ครับ
ใช่ตัวนี้คือเนี่ยอยากแก้ไขปัญหาตัวนี้
เพราะว่า ตอนนี้น่ะในกระท่อมผมเนี่ยพูดง่ายๆว่าคือโกดังยา
อืม
ซื้อยาทีละหมื่น
อืม
ทีละ 7,000ไม่รู้ละ
ยาหลายแบบ เขาว่าดีก็เอาครับ
แพงถูกผมไม่ได้สนใจ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยคือท็อปลง
คือทำยังไงมันจะแก้
โอ้ตัวนี้ท็อปลงครับ
เนี่ยที่ฝ้ายบอกเนี่ยท็อปลงแล้ว
ได้
เหี่ยว
ก็เป็น
ร่วงเลย
ลาชมพูเนี่ยเป็นแบบนี้เยอะมาก
ครับ
เนี่ยลาชมพูกินแล้วก็ให้แต่เขาดูดน้ำเลี้ยงไม่ได้
อืม
แปลงฝั่งนู้นแปลงนั่น 90 วันนะคะ
นี่นะครับกิ่งแห้งฮะ กิ่งแห้งใบแห้ง
คนละเรื่องเลย
พอใบร่วงกิ่งมันยิ่งแห้งนะครับไม่มีตัวดูดนะ
เราออกรีบมาซ่อมใหม่เลย
อันนี้ โอ้ อาจจะต้องตัดข้ออย่างนี้แล้วปล่อยให้โตให้แตก
ใช่ใช่แล้วก็ใช่
ไอ้ตรงนี้แสดงว่าโคนเขายังไม่ตายครับนี่
ใช่ค่ะ
ใช่
มัน
เราตั
ข้างล่างยังไม่ตายโดนดูด
ดูดไปข้างบนก่อน
ดข้อ
ข้างบนก่อน
เราตัดเหนือข้อนี้มาดีกว่าครับ
นะพี่ฝ้าย
นี่นะ
ดูไล
พี่ฝ้ายตัดข้างบนนี่นะพี่ฝ้าย
นี่เดี๋ยวผมหาไอ้นี่ขีดให้ก่อนพี่ฝ้าย
ค่ะ
ตัดบนนี้
พอนะ ไปทุบมันนะลุง มันเก่งเกินไปแล้วมั้ง
ไปหาเขียนทุเรียนมา
นี่นะครับอันนี้คือปัญหาของชาวสวนทุเรียนที่เขาปลูกใหม่ๆเขาก็จะเจออย่างนี้ว่าเอ๊ะเลี้ยงมันไม่โตนะ เลี้ยงไม่โตเลี้ยงแล้วตายอย่างเงี้ยเขาก็หมดกำลังใจกัน
เนี่ยตัวเนี้ยคือเขาไม่เป็นไรเขาก็โดนทบกระทบแหละแต่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เป็นไรเขาจะต้นประมาณนั้นค่ะ
อ๋อนั่นนะครับต้นไกลๆนู้นนะครับขออภัยนะครับ
เท่ากันกับต้นพวกนั้นใช่
กล้องจะหลุดโฟกัสนิดนึง
เนี่ย3-4ต้นนะต้นนั้นอ่ะเดี๋ยวไฟกำลังดูดเขา ขึ้นมาสวยๆจะเป็นลักษณะนั้น
อืม อืมครับ
นี่คือลงมาดูแปลงเล็กค่ะแต่แปลงใหญ่คือปัญหาพวกนี้เป็นอย่างนี้ ที่คนงานปล่อย
อืม ครับผม
ระวัง ตกโคลนนะคะเพราะเขาอมน้ำมากไป
อือฮึ
นี่คือพวกนี้90วัน
ครับ
90วันก็ มีลาลงแหละ
อืม
ทำ200-300ต้นไม่มีลาลงไม่เป็นไรเลยก็มันก็จะเก่งเกิน แล้วพี่กำนัน
อืม ใช่ใช่ครับ ก็จะมีราผสมเข้ามาให้เห็นเนี่ย
นี่90 วัน 90 วันเต็ม
90 วันเต็มแล้วที่พี่ฝ้ายอันนี้ลงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้แปลงใหม่
ครับผม
นี่90 วัน 90 วันคือนางฟ้ามาโปรดบอก
<laughs> อ๋อแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ใช่บอกพี่กำนันว่า
จนป่ายางนู่นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ นู่นละป่าธรรมชาตินะคะเนี่ยตัวนี้มันก็จะต้นเขาอ่อนแอตั้งแต่มาแล้วเนี่ย
ครับผม
เชื้อราลงแต่ฝ้ายก็
อือฮึ
ที่ฝ้ายลงอินทรีย์ 100% นะมันถึงอินทรีย์ตัวนี้เป็นอินทรีย์เย็นมันถึงโคนได้
ครับผมอ๋อ
ไม่อินทรีย์เคมีอ่ะ
ครับ อินทรีย์ล้วนๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เนี่ยลาลง ตัวนั้นก็ลาลงไฟแดงลงหน้าแต่ก็
เออใช่ครับ แอนแทกโนสลงใบ
เริ่มแก้ไขแล้วตัวนี้ก็ลาลงกำลังจะดีขึ้น
เป็นจุดๆให้จ้ำๆให้เราเห็นนะครับ
ค่ะ
แท็กโน้ตเหรอครับอาจารย์
ครับผม นี่
นี่คือลาลง
ใช่ครับเนี่ย จุดอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
แอนแทกโนสนะครับ
วันนี้จะลาดอีก
แอนแท็กโนต
อันนี้ก็เชื้อแอนแทกโนสเขาเรียกคอเลคโทติคุม
ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เราจะใช้ยาตัวไหน
อันนี้ต้องยาฆ่าเชื้อราอย่างเซต้าเฮกโตอย่างเงี้ยครับได้แต่ว่าแค่นี้เอาแค่เซต้าก็พอแล้ว
ถ้ามาอย่างนี้ป้าอยากให้
มันอยู่ด้านบนครับ
ใช่ครับ
มาดูแปลง
เดี๋ยวไปดูของผม
อยากเอายาให้อันนี้เอายาพวกนี้มาด้วย
ผมก็เจอเหมือนกันแต่ว่ามันไม่หนักแบบนี้
ครับผม
เพราะว่า
เดี๋ยวมาคราวหน้า
ค่ะค่ะ
มาแน่นอนครับ
เนี่ยที่ประมาณ
สวยอันนี้
90 วัน 90 วันผ่านแล้ว
รุ่นหลังสุด
นางฟ้ามาโปรด
อันนี้มาปลูกรุ่นหลัง
ปลดบ่อยนะ ปลดบ่อย
ดีให้มาปลูกเยอะๆนะ
ค่ะ
ดีดีดี
เนี่ยฝั่งนี้ที่ไม่ได้เกิดเลยตั้งแต่แปลงนี้กับแปลงนี้ลงไปค่ะ216ต้น
อ๋อ
จากตรงนี้ลงไป216ต้นนะคะรอบนี้48ต่างหาก
อืม
ตัวนั้นเป็นอันนี้ค่ะเป็น
แต่
ที่ขาวๆนั่นเป็นนั้นที่กำนันเป็นที่ปรับสภาพดินเป็น
ครับ
ปุ๋ยดินไอ
ของ TPI ที่มันมี PS 12
อ๋อไอตัวของ TPI อ่ะใช่ใช่มีหลายแบบเลยครับตัวปรับสภาพดิน
เนี่ยตัวสีขาวนะคะตัวนั้นเป็นไฟ
ไอ้ถุงละ
ใช้อินทรีย์
150ใช่ไหม
ครับเอ๊ะแต่อันนี้เป็นจุดข้อสังเกตผมนะผมเห็นหลายแปลงแล้ว
ใส่กล้วย
ถ้าปลูกใกล้ใช่
เป็น
ถ้าปลูกใกล้ต้นกล้วยอ่ะคือใบกล้วยเนี่ยจะมีเชื้อแอนแทรคโนสที่เราเห็นเนี่ยโรคใบไหม้กล้วย
มันเป็นพาหะนำเชื้อ
เป็นพาหะนำเชื้อครับคือกล้วยเขาไม่เป็นไรนะแต่ว่าต้นไม้ใกล้ๆเนี่ยจะเป็นนะ
นี่แหละตัวนี้ป้าจะคิดนะ ใช่ก็คือฝ้ายจะไม่ลงแปลงนี้
อืม
ฝ้ายสังเกตเหมือนกัน
ก็
ครับผม
เอาแปลงหนึ่งไว้แปลงหนึ่งลองไว้ทดลองดู
ครับ
แล้ว เขาก็บอกว่าไอ้แปลงที่ไม่ลงอ่ะมันจะได้ผลกว่า มันจะ
อืมอืม
แมลงจะไม่ค่อยรบกวนโรคจะไม่ค่อยกวน
ใช่ครับคือพอมันเหมือนทั้งกล้วยโรคที่กล้วยเนี่ยมันเข้าโจมตีเสร็จต้นไม้มันก็ซีดไประดับหนึ่งแล้วกล้วยเนี่ยมันเป็นพืชอวบน้ำมันกินน้ำเก่งอยู่แล้วคือถ้ามีน้ำก็กินถ้าไม่มีน้ำก็อยู่ได้เพราะต้นอวบ มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกับกันแย่งกันนะ
นี่ก็คือ ยืนอยู่อย่างเงี้ยยืนงง
นี่ระบบรากไม่ไปเลย
ใช่
ระบบรากอยู่ไม่ตาย
เนี่ย
แต่ไม่โต
ไม่ตายแต่ไม่โต
ครับ
ตอนแรกต้นนี้ก็เป็นนะพี่กำนันตอนเราอื่นปีต้นนี้เหมือนจะตาย
นี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย สังเกตนะครับลายจู้เลยเยอะเลยครับถ้าอยู่ใกล้ต้นกล้วยจะมีลักษณะซีดหมด แล้วเนี่ยใบจะมีรอยจุด แอนแทรคโนสลงตลอดเลยครับเนี่ย
อยู่ใกล้ต้นกล้วย
ใช่ครับ
ก็คือเนี่ยฝักของฝ้ายจะโละ
นี่นะพวกนี้ นะ อันนี้โรคใบจุดนะครับใบจุดแห้ง
ต้นกล้วยเป็นพาหะนำโรคมา
ใบขีด
ตัวนี้ก็เหมือนว่าจะตายพี่กำนันแต่ไม่ตาย
นะครับ แสนโทโมนาส
มันก็ มันยังหาจุดยังไม่เจอ
นี่ มี
ตอนนั้นต้นนี้ก็เหมือนต้นนั้นเลยนะคะ
สมาชิกใหม่ไงลูก
อันนี้ยอดเดิน
ใช่
แต่เดินลักษณะแบบนี้เป็นห่วงแต่ว่าไอ้ยอดนี้ติดตามมา เพราะว่ายอดมันไม่ตั้งยอดมันโก่งลง
ไม่พุ่ง
ใช่ใช่ใช่
ยอดไม่พุ่ง
เหมือนกับพวกไอ้เพี้ยไฟอะไรมันเจาะ ทำให้ยอดมันโก่งลงแล้วทีนี้ก็จะเป็นก้านธูป
นี่คือแปลงนี้ทั้งแปลงเลยที่เป็น
ต้องเอายาลงอัดให้มัน
วันนี้ว่า
งั้นก็เอาคนงานรีออกบ้าง
วันนี้ให้คนงานมาแล้วคนงานจะเอาออกจากเอาต้น
อืม
ขายต้นกล้วยให้เขาอยู่
อืมครับ
เนี่ยพี่กำนัน
แต่พริกนี่ปลูกได้ครับไม่เป็นไร
พริกปลูกได้ต้นกล้วยไม่แนะนำ
ไม่หรอกเพราะว่าสวนพี่อุดรก็มีกล้วยมีพริก
ครับ
หลายๆสวนมีพริกแซมครับไออย่างพริกมะเขือเนี่ยได้ครับ พริกมะเขือแซมนี่ไม่เป็นไรเลย
ได้ ของผมมีพริกกับมะเขือแต่ผมไม่มีกล้วย
โตเนาะ
ครับ แฟงบวบ
ต้นกล้วยไม่แนะนำให้ปลูกกับทุเรียน
แฟงบวบ อะไรนะฟักทองเงี้ย
อืม
ไม่เป็นไรครับพืชระยะสั้น โรคมาแป๊บเดียวไป
เพราะมันไงมันระยะสั้นเราก็ลื้อทำลายอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
เนี่ย มันจะเป็นไหมไม่สดชื่นมันดูดตายไปเลยเลย
นี่นะ ครับมันจะแห้งๆนะครับ สังเกตว่าต้นนี้มัน ระยะกล้วยค่อนข้างห่างนะมันเลยมีระยะหายใจนะครับแต่ถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ยกล้วยชิดๆอย่างงี้
เออ เออเห็นได้ชัดเลยนะ
ครับ
ถ้าอยู่ห่างต้นกล้วยจะดูดีหน่อย
ผมว่า มันเหมือนความสัมพันธ์ของต้นไม้ระหว่างต้นไม้กับต้นไม้ครับ
เขาก็บอกหลายคนอยู่ไม่แนะนำ ถ้าแนะนำให้ปลูกห่างๆแล้วก็เอาไว้ต้นเดียวไงไม่ให้มันเป็นกอใหญ่
ครับ
อันนี้กำลังมาละกำลังมาละ
ไม่แนะนำให้ปลูก
แต่ก่อน
ครับ
กล้วยมันแน่นเลยนะ
ครับผม
สมัยพุทธก่อนนั้น
มันก็ได้ประโยชน์
แต่ก่อนนี่คือกล้วยจะแน่นกว่านี้ใช่ไหมครับ
แน่นเลยอันนี้แน่นตึกเลยเลย
อ๋อครับ
เนี่ยพวกนี้ปลูกก่อนมันน่าจะขยับใช่ไหมแต่นั้นถ้าปลูกหลังมันยังมีโอกาสมันยังมองสดชื่นกว่า
ไอ้ข้างๆนี่ดูสดชื่นนะครับ
เพราะตัวนั้นมันไม่เป็นโรคและป้องกันโรคด้วย
ใช่ครับนี่แปลงข้างๆห่างกันแค่10 เมตรเองไม่ถึงด้วยครับ8 เมตรเอง
ก็คือ
แตกต่าง กันอย่างเห็นได้ชัด
ตรงนั้นโดน
ครับผม
เรามีความรู้จากด้านนี้
ครับ
ไม่ใช่มีความรู้ค่ะมีประสบการณ์ที่เราว่าอะไรเราควรแก้ไข
ครับผม
ตรงไหนก่อนอันไหนหลังอย่างเงี้ย
อืม ต้นข้างหน้าพี่ฝ้ายด้านขวานี้อันนี้ลงใหม่หรือเปล่าพี่ฝ้ายครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ครับผม
ไม่ลงพร้อมกันค่ะที่ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมกันใช่ไหมอ๋ออันนี้ยังโอเคครับต้นนี้
อันนี้ยังดูดีนะ
อืม
แล้วเขาก็ ใบไม่ดูดีหรอกค่ะใบมันไม่
มันลู่ใช่ไหม <laughs> ใบมันลู่
ว่ากล้วยแก่เยอะอยู่ตัวนี้
เยอะค่ะเขาจะมาตัดดู
ครับ
ลงแปลงไม่ได้ก็เลยยังไม่ให้มา มันต้องลงอันนี้นะคะไฟลงเชื้อราลงไป
ครับ
วันนี้จะลงอีกมันถึงกำหนดรอบ
อืม
เพราะฝ้ายทำ147นะคะ ฝ้ายทำ147ไว้คือทำวันที่1แล้วก็นับไป4วันวันที่4ทำแล้วก็หลังจากที่4วันที่7ทำ147 7วันให้ได้3รอบ
อืม อ๋อครับ หมายถึงว่าพ่นยาทุกๆวันที่147อย่างเงี้ยเหรอครับ
ฝ้ายทำ 147ถ้าอาการหนัก
อ๋อโอเคแต่ธรรมดาก็ทุกสัปดาห์หนึ่งทุก10วันอย่างเงี้ยครับ
10 วันหรือ15วันค่ะเชื้อรา
ครับผม
กับไฟกับพวกแมลงแต่แปลงนี้ไฟไม่ได้ดูแลแบบนั้นเลยความรู้ยังไปไม่เปิดเผเจอยังไม่ไปถึงไหนก็ ไม่เห็นอาการก็ไม่ทำไม่ได้มีการป้องกันแต่แปลงนั้นป้องกันรอ
อ๋อ
อืม
นี่ถ้
อันนั้นทำรอไว้แล้วนะครับแปลงข้างๆ
าสมมติว่ามันได้ผลผลิตทั้งหมดนี่
คือดูแลด้วยรักษาไปในตัว
สำหรับคนปลูกใหม่นะครับอันนี้ก็เป็น
ที่ถูกเลยนะครับเนี่ย
ครับเงิน
เทคนิคความรู้
มหาศาลเลยนะ
ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับไปปรับกัน
เนี่ยคือต้นโตแล้วยอดตายก็แต่
ชุดที่แล้วคณะครูเข้ามาเยี่ยมมาเที่ยวชมกันเยอะมากนะที่เนี่ย
ครับ
อืม
เนี่ยคือยอดอันนี้แต่ เขาบอกว่าตามที่อันนี้นะคะ
ครับ
เขาบอกว่ามันจะไม่ตายถ้าเราพันนะ แต่ระบบรากเขาพังแล้วก็นั้นดูดเลยนะเห็นไหม
ครับผม
ก็จะตายจะเป็นอย่างนี้หมดทั้งแปลงเลยเราจะเดินลงไปอยู่ไหมหรือว่า
โอ้ยจะเดินลงไปถึงโน่นนะ
คร่าว
เราจะถอยพักก็เห็น
ขึ้นมากันลาขาเรามองที่นู้น
หน้างานอยู่เป็นเหมือน
น่ะ
ๆแต่เนี่ย
กันค่ะ
มองเห็นแนวป่าพุ่นอ่ะ
งั้นเรามาดูแปลงของพี่ฝ้ายอันนี้เปรียบเทียบกันเลยนะครับ
โอ้ ย นู้นมองเห็นแนวป่าพุ่นอ่ะ
ค่ะ
แปลงนี้ที่สวย
นี่เรายังไม่ถึงครึ่งทางอีกเหรอเนี่ย
ใหญ่จริงๆ500 ต้น
ครึ่งทางเองเหรอเนี่ย
โอ้ยนี่ฟักทองเดี๋ยวให้คนงานมาเอาไปเองนะ
นี่เรา ไม่มีความรู้เลยนะไม่มีประสบการณ์อ่ะคือเรา
อืม คือไอ้ต้นที่มันโตเดี่ยวๆไงครับคือช่วงแรกเราพรางแสง แต่พอมันติดแล้วมันติดเลยครับ
ตัวนี้ไม่ได้พังค่ะ
ไม่ได้พรางเลยครับ
ตัวนี้เถื่อนมาก
โอ้โหเถื่อนใช้คำว่าเถื่อนได้ไหม
เถื่อนมาก ไม่พังค่ะพวกนี้นะพังเลี้ยงอย่างคุณหนูตัวนี้เถื่อนมากคือปล่อยแล้ว
คือ
ปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาแข็งแรงไปในตัวเขาเลย
อันนี้หน่วยคอมมานโด แต่ไม่พอมันติดแล้วนี่มันคือมันติดแล้วนะครับมันไม่แพ้แดดแล้วนะ
ไม่แพ้แล้วค่ะเพราะว่าคือเรารักษาพวกที่ตัวหนอนแล้วก็พวกเพี้ยไฟลายแดงแล้วก็พวกระบบรากเชื้อราให้ได้เขาก็น่าจะเดิน
ไม่มีอาการ sunburn อ๋อดูตามระยะ
ใช่
แมลงระยะเชื้อรา
แปลงนี้ก็มีค่ะมีอยู่ต้นหนึ่งสองต้นก็วันนั้นก็เห็นอยู่กำลังแก้อาการ
นี่นะครับถึงป่ายางเลย
เปิดข้างหน้าสองต้นก็คือว่าเราทำแปลงมันเยอะขนาดนี้มันจะไม่มีสักต้นก็เก่งเกิน
จริงจริงจริง <laughs> มันต้องมีบ้าง
มันต้องมีบ้างเนาะ
ธรรมชาติธรรมชาตินะแต่เราไม่ให้มันระบาด
ตัวนี้เอา คำพูดกำนันนั้นมาพูดพี่กำนันแกว่า ก็จะสอนตลอด ก็จะสอนตลอดแล้วทำได้ค่ะถ้ามันขนาดนี้แล้วมันไม่เป็นไปไม่ได้มันก็จะเก่งเกินก็เลยบอกตัวเองโกหกตัวเองไปอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเราทำสไตล์อย่างนี้ครับคือเราคุมไม่ให้มันระบาดให้ต้นไม้เจริญได้ให้พวกโรคระบาดหรือแมลงระบาดเนี่ยมันไม่ไปถ่วงต้นให้เราได้ผลผลิตแต่เราจะไม่ฆ่าแบบเคมีคือเหี้ยนหมดเลยตายเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงปรมาณูลงไม่เอา
ก็ ใช่ ก็คือ ตรงนี้ของฝ้ายจะพยายามทำตรงนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาตรงไหนเหลือรอดอย่างพี่กำลังจะบอกว่ามันหนักแล้วเราแก้ไขยากอันไหนรอดเราก็เอาไหนไม่รอดเราก็ตั้งใจซ่อมไม่เป็นไร
นี่ครับ นี่ครับ คนดูนะครับนี่
ถือว่า
มีรอยยาอยู่นะครับที่พ่นยาไปแอนแทรคโนสเริ่มหาย
มันเสียเวลามันเสียอะไรไปมากมายแต่ เราจะให้มันเสียกว่านั้นเราจะดูให้มันเสียไปกว่านั้นเราก็อย่า
แอนแทรคโนสรอยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าติดแล้วเนี่ย
เราพยายามแก้ไขนะคะ
ใบมันจะเป็นแผลตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ต้องไปกังวลนะคนที่ปลูกใหม่ไม่ต้องไปกังวล
นี่
อย่างที่บอกครับว่าเราเน้น
เป็นปรัชญาของพี่กำนันเลยแหละบอกแกบอกตลอด
ยาแมลง คุมตามระยะโรคตามระยะนะครับเพราะว่าใบพวกนี้มันจะถอดใหม่เรื่อยๆคำว่าถอดใหม่คือ
เป็นพี่ชายที่นำความลำบากมาให้น้อง
ใบพวกนี้พอกิ่งก้านมันยืดขึ้นนะครับใบมันจะสลายตัว
ก็ดีนะที่ยังวันนั้นบอกว่า
ดึงน้ำดึงอาหารกลับเข้าไปที่กิ่งนะครับเป็นลักษณะรีไซเคิลเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเรื่องการรีไซเคิลของพืชนะครับพืชมันจะมีความฉลาดมาก
จะเลี้ยงวัว เลยสู้
นะครับ
ปล่อยน้อง
ทีนี้ก็ถอดยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราเอาแค่ใบพวกนี้นะครับไม่โทรมเหลืองจัดสามารถสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารได้แค่นี้พอนะครับ ทุเรียนต้นเล็กนะครับเราจะไม่ เน้นยาแรงเกินไปนะครับ
มันเราโดนอะไรมาอย่างร่างกายเราเป็นอะไรแล้วเรา
โอเคครับทุกคนอันนี้ เป็นคลิปของพี่ฝ้ายนะครับอำเภอกาบเชิงครับ